สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆนะครับผมวันนี้นะครับทีมงานปรีชาเจริญทรัพย์นะครับ จะมาอัปเดตหน้างานนะครับ งานขุดโคกหนองนาโมเดลนะครับ อยู่ที่อำเภอศรีขอรภูมินะครับ จังหวัดสุรินทร์นะครับ ก็บ่อน้ำตรงนี้นะครับ เป็นบ่อน้ำโมเดลที่ เจ้าของที่นะครับ ออกแบบมาให้ผมขุดนะฮะ ก็จะเป็นรูปแบบของโค้งเว้านะฮะเป็นธรรมชาตินะฮะ โค้งมานี่แล้วก็เว้ามานี่นะครับ ตรงนี้นะฮะความลึกอยู่ที่ประมาณหกเมตรนะฮะหกเมตรกว่าๆนะฮะ เราเลี้ยงล้วงลงไปนะฮะลึกสุดมือไมโครฮะเราฝังตัวลงไปตรงนี้นะครับ ก็น้ำตรงนี้นะครับเป็นน้ำใต้ดินนะครับที่ออกจากใต้ดินนะครับ ก็ เอาดินส่วนใหญ่นะฮะทำคันล้อมนะฮะทำโคก นะครับแล้วก็ทำคันล้อมที่นะครับ ตอนนี้ก็อยู่ในขั้นตอนนะฮะการขุดคลองไส้ไก่นะครับเอามาแล้วก็วางท่อระบายน้ำตรงนั้นนะครับ ก็ความคืบหน้าอยู่ที่ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้แล้วนะครับผมก็เหลือแค่ขุดคลองไส้ไก่มาเชื่อมตรงนี้อีกทีนึงนะครับแล้วก็ วางท่อระบายน้ำนะครับแล้วก็ตีดินทำทางเข้านะครับผม ก็น่าสัก ประมาณอีกสักสองวันก็น่าจะเสร็จนะครับ ก็คันนี้จะเป็นคันโกปิโก้นะฮะคันแรกของผมนะครับ ก็ส่วนใหญ่จะลงไซต์งานขุดโคกหนองนานะฮะขุดงานเหมาเลยนะครับเหมาเป็นแปลงเลยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับเนื้อผ้าของงานนะครับเดี๋ยวท้ายคลิปนะครับผมจะมีมุมสูงๆจากโดรนนะฮะมาให้เพื่อนๆพี่ๆได้รับชมนะครับ ก็คันคูตรงนี้นะฮะเป็นจุดแคบนะครับความกว้างก็อยู่สี่เมตรถถือว่าเป็นที่ที่สามารถวิ่งได้นะฮะรถสามารถวิ่งเข้าไปได้นะครับ ตรงนี้ ส่วนตรงนั้นจะเป็นโคกสุใหญ่เลยนะฮะตรงกลาง ก็ตรงนี้จะเป็น ห้วยใหญ่นะครับก็ถือว่าดีเลยนะครับสำหรับเจ้าของที่นะครับมีแหล่งน้ำที่อุดมสมบูรณ์นะครับ มีพื้นที่นะครับ มีน้ำในการสูบเข้าบ่อนะฮะทำเอาไปทำการเกษตรนะครับ ก็พื้นที่อยู่ทั้งหมดตรงนี้นะครับผมก็อยู่ที่ สามไร่นิดๆนะครับ ก็ถือว่าเป็นพื้นที่ที่เหมาะกับการทำโคกหนองนามากๆเลยนะครับผม ก็เย็นแล้วนะฮะชาวบ้านก็จะมาจับปลากินนะครับหาอาหารเย็นกันนะครับเอาไปจุนเจือครอบครัวนะครับ แล้วก็จะมีชาวบ้านบางส่วนนะครับก็มานำสัตว์เลี้ยงเช่นวัวนะฮะ ก็เอาไปเข้าคอกนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับ ตอนนี้ก็เย็นแล้วนะฮะบรรยากาศยามเย็นของบ้านนาเรานะครับ ก็ถือว่าเป็นบรรยากาศที่ดีเลยนะครับผม อ่าตรงนี้นะครับถือว่าน้ำใสมากนะครับ ก็น้ำที่ออกจากใต้ดินนะครับใสสะอาดนะครับ ออกมาจากตาน้ำนะครับ ก็นะครับคันล้อมที่นะครับก็อยู่ที่โดยเฉลี่ยก็คืออ่าตามทรงเว้าของพื้นที่นะครับ แล้วก็มีชานตะพักอยู่ที่เมตรห้าสิบข้างล่างสองเมตรนะครับแล้วก็ลงไปอีกประมาณอีก อ่าอีกสี่เมตรนะครับโดยเฉลี่ยก็อยู่ที่ประมาณเกือบเกือบเจ็ดเมตรนะครับ เพราะว่าไมโครเราฝังตัวลงไปนะฮะแล้วขุดล้วงไปอีกนะครับผม ก็ถือว่าเป็นแบบที่โอเคเลยนะครับ คันล้อมที่นะครับ นี่ฮะ ก็สามารถวิ่งได้นะครับรถสามารถวิ่งได้รอบที่ได้เลยนะครับ ก็ทำเป็นนาปิดได้เลยนะไปเลยนะครับ เนี่ยฮะ ก็ประมาณนี้นะครับเนื้อผ้าของงานนะครับครับผมจะพามาชมนะครับคลองไส้ไก่นะครับคลองไส้ไก่มีความกว้างนะครับอยู่ที่ห้าเมตรนะครับความลึกอยู่ที่สองเมตรนะครับ ก็โยนดินเอาไปทำคันล้อมที่แล้วก็เอาไปทำโคกนะครับเพื่ออ่า กัน น้ำที่เข้ามาจากภายนอกนะครับเพราะว่าโคกหนองนาตรงนี้จะเป็นโคกหนองนาที่ปลอดสารพิษนะครับหรือว่าเป็นโคกหนองนาออร์แกนิกนะครับ แล้วก็ส่วนดินส่วนหนึ่งเอาไว้ทำโคกนะครับเอาไว้ ปลูกกระต๊อบได้หรือว่าปลูกต้นไม้ได้นะครับ ก็คลองไส้ไก่ประมาณนี้นะครับชั้นดินก็ถือว่าเป็นชั้นดินที่ดีเลยนะครับก็จะไม่พังทลายง่ายนะครับ ก็จะมีสะดือน้ำด้วยนะครับสะดือน้ำเล็กๆนะฮะที่เจาะเอาไว้นะฮะเอาไว้เติมน้ำใต้ดินนะครับ หรือว่าเป็นธนาคารน้ำเปิดนะครับ ก็คลองนะฮะน้ำจะหมุนเข้าบ่อคืนนะครับแล้วก็ผ่านการกระเพื่อมนะฮะโดยการขุด หลุมขนมครกนะครับหรือว่าสะดือน้ำนะฮะ เนี่ยฮะของไส้ไก่ก็ประมาณนี้นะครับใช้ปุ้งกี ตัวเดิมนี่แหละฮะผมคนขับ ใช้การรีดแล้วก็ตกแต่งให้สวยงามเอานะครับผม ก็ได้พาเดินชมคลองไส้ไก่นะฮะจนสุด เนี่ยแหละฮะ ก็โคกจะไม่ใหญ่มากนะฮะรถสามารถสัญจรได้หรือว่ามีเข้ามานะครับแล้วข้ามมาแล้วก็รถวิ่งเข้าไปได้แล้วก็ปลูกต้นไม้ทั้งสองข้างนะครับ ก็ทำโคกไว้ข้างหลังก็ได้นะครับผม ก็จะมีพื้นที่ตรงนี้นะครับพื้นที่ใหญ่อยู่นะครับ ก็สเปคยอดนิยมนะครับสเปคของคลองไส้ไก่ ขนาดนี้นะครับผมสามารถบรรจุน้ำได้หลายลูกบาศก์เมตรนะครับแล้วก็กระจายความชุ่มชื้นได้ดีนะครับเลี้ยงปลาได้นะครับ ก็ถือว่าโอเคเลยนะครับผมสำหรับโคกหนองนาตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะมาชมอีกมุมหนึ่งนะฮะก็ตรงนี้ก็ยังเหลือนะฮะทำคันล้อมเหยียบคันล้อมที่นะครับ ก็ยังไม่เสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผม ก็ เนี่ยฮะก็ยังเหลืออีกประมาณห้าสิบเมตรนะครับขุดคลองไส้ไก่ก็จะ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับผม ตรงนี้ก็จะวางท่อนะครับ ก็วางท่อเสร็จท่อจะไหลออกมาเข้าหลุมขนมครกนะฮะ จะทำให้น้ำกระเพื่อมนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับเนื้อผ้าของงานนะครับก็ถือว่าออกมาโอเคนะครับสำหรับว่าสำหรับผมนะครับ ผมว่าโอเคนะครับก็เหลือยังยังเหลือนะครับก็คือ ต้องเดินเหยียบคันล้อมนะครับ เขี่ยนะครับ โดยรอบเลยนะครับผม คลองไส้ไก่นะครับอยู่มีความกว้างอยู่ที่ประมาณห้าเมตรนะครับ โดยเฉลี่ยอยู่ที่ห้าเมตรนะครับและมีชานอยู่ที่หนึ่งเมตรนะครับ ก็ถือว่า เป็นคลองไส้ไก่ที่ใหญ่นะครับสามารถพายเรือรอบได้เลยนะฮะ พายเรืออ้อมเข้ามานี้ได้เลยนะครับผม สามารถเลี้ยงปลาในคลองไส้ไก่ได้เลยนะครับเพราะว่าเป็นคลองไส้ไก่ที่มีขนาดใหญ่มากนะครับ เหมาะสำหรับ ดินโซนภาคอีสานบ้านเรานะครับอีสานบ้านเราต้องขุดคลอง ให้ใหญ่ไว้นะครับเพื่อการ กันการพังทลายของหน้าดินนะครับ ก็ท้ายคลิปนะครับผมจะมีมุมสูงๆจากโดรนนะครับให้พี่ๆได้รับชมนะครับก็ จะขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับผมก็ฝากกดติดตามแล้วก็ Subscribe ด้วยนะครับผมทีมงานปรีชาเจริญทรัพย์นะครับ โอเคครับผมสวัสดีครับ
The trees were weeping in the evenings where we used to pass them by. The air was cold without that feeling of you there by my side. I try to hear the words that you say. The light you gave me isn't there. A little didn't go a long way. Now I see darkness everywhere.
ดีเจโอ๊ต Music Record
Cause nothing can bring you home. I can't find the meaning. You left me without a soul. I'm over believing. 'Cause nothing can bring you home. I can't find the meaning. I've lost control.
You there by my side. You there by